สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีก็ว่าได้สำหรับราคากลางยางพาราช่วงนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อยแต่ก็ยังเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับวันนี้มาแจ้งราคากลางยางพาราประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายางสี่ชนิดที่ประกาศราคากลางออกไปจะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันบ้างค่ะเรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์ ต่อกิโลกรัมสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานวันนี้ค่ะ ส่วนประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้อยู่ที่ ห้าสิบสองบาท หกสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ ห้าสิบสี่บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วยค่ะ ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบห้าบาท สี่ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับยาง สี่ ชนิดวันนี้ราคากลางก็รู้สึกว่าจะปรับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ไม่ถึงไม่มากก็เพิ่มขึ้นนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางทุกท่านได้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือสามารถแจ้งราคายางท้องถิ่นเข้ามาได้นะคะ สำหรับท้องถิ่นไหน ราคายางเท่าไหร่ ยางชนิดไหนบ้างนะคะว่าจะมีราคาเท่าไหร่แต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่แตกต่างกันมากน้อยเพียงใด ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เหมือนเคยนะคะ เพื่อที่จะให้รู้กันทั่วไปว่าบริเวณการซื้อขายยางมีราคาเท่าไหร่กันบ้าง จะมีการสูงสูงมากกว่าหรือว่ามีการต่ำกว่านะคะ หรือยังไงสามารถแจ้งเข้ามาได้เช่นเคยค่ะสำหรับราคายางพาราท้องถิ่นนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ